สวัสดีค่ะ ปาลิดาจะพามาทานเงาะกันนะคะวันนี้ ฤดูผลไม้ผลไม้เต็มไปหมด น่าตื่นตาตื่นใจ มีความสุขนะคะ ผลไม้เต็มตลาดไปหมด สดสดหวานหวานมีให้เลือกกันมากมาย เงาะภาษาอังกฤษเรียกว่า rambutan rambutan นะคะ มันออกคล้ายๆลำพูนนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เงาะ ผลไม้หน้าตาแปลกสำหรับ คนต่างชาตินะคะ ชาวญี่ปุ่นคิดว่าอู้มันแปลกจัง ที่ญี่ปุ่นคงไม่มีนะเขาบอกมันเหมือนตัว monster สัตว์ประหลาด <laughs> แต่น่ารักมากเนาะก็มีขนรอบตัว ลำพังเรากินเนี่ย ทุกวันนี้ สมัยก่อนอ่ะจะเป็นเงาะสีชมพูเยอะเลยนะคะ สมัยปาริดาเป็นเด็กเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะ แต่ทุกวันนี้มีแต่เงาะโรงเรียนสวยๆ งามๆ อร่อยๆ หวานๆ นะคะ การกินทั่วไปเราก็แหมกินง่ายอยู่แล้ว กินยังไงก็ได้เงาะนะคะคนทั่วๆไปก็อาจจะตัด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  คว้านตัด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 แล้วก็วางเสิร์ฟ ตรงนี้อาจจะปิดฝาไว้ แล้วก็หยิบมาแล้วก็กัดกินกัดกินนะคะแต่ทีนี้ เพื่อความวิจิตรเราเป็นหญิงไทยนะคะ เราอาจจะมีพ่อแก่แม่เฒ่าหรือว่าเด็กๆที่เราต้อง ดูแลเป็นพิเศษหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ ซึ่งท่านอาจจะใส่ฟันปลอมหรือไม่มีฟันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาอกเอาใจท่านได้ยังไงนะ ด้วยความที่เราเป็นหญิงไทย เราก็ต้องปรนนิบัติพัดวี ท่านเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเราจะเอาใจท่านด้วยการ คว้านนะคะ เราอาจจะ ปอก เอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะ โอ้มีดไม่ค่อยสะอาดเลยก็อาจจะมีดคมๆนะคะ อาจจะเป็นมีดหั่นผลไม้เนี่ยเราก็คว้านคว้านตัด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  ระวังมือให้ดีนะคะโอ้มีดต้องคมมากด้วยนะคะ มีดต้องคมมากด้วย โอ้ยโอ้ยนะคะ แต่โดยส่วนตัวปาริดาเนี่ยถ้าจะกินอะไรนะไม่อยากให้ใครเอามือมาสัมผัสอะ ไม่อยากให้ใครเอามือมาสัมผัสไอ้สิ่งที่เราจะกิน นะแล้วก็ทำใส่จานเรียงไว้เรียงไว้อ้ายให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โอ้ผู้ใหญ่ผู้ สูงวัยผู้ชราภาพ <laughs> ผู้ไม่มีฟัน หรือต้องใส่ฟันปลอมนะคะ เราก็ต้องดูแลเขาหรือไม่ก็เด็กๆเด็กๆเราอาจจะทำ ชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ชิ้นเล็กหน่อย ให้เขา เราต้องแสดงความเป็นหญิงไทยขึ้นมา ถ้าใครมีมีด หั่นผลไม้ซึ่งมันจะ มีความเล็กความคมอ่ะถ้าอาจจะ คว้านนะคะอาจจะ จิ้มเข้าไปแล้วก็ขวานน่ะขวานน่ะแต่อันนี้มันคว้านไม่ได้เราไม่มีมีด สำหรับคว้านผลไม้นะคะ ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ธรรมดานี่แหละอ่ะ แล้วก็อาจจะหั่นชิ้นเอ้ย เฉือนเอาเม็ดออกนะคะเพื่อความทานง่ายของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ทำให้สะอาดนะฮะ เราก็จะได้เรียงดีๆทำให้สะอาดแล้วก็เอาไปเสิร์ฟ นะคะ เนี่ยมันก็จะได้เนื้อแบบนี้มา ผู้ใหญ่ท่านก็จะ ทานง่ายขึ้นทานง่ายขึ้นทานง่ายขึ้น อ่ะ เราต้องมีความเป็น กุลสตรีไทย แม่บ้านแม่เรือน ทำไปเลยค่ะ หัดทำไว้หัดทำไว้นะคะ เป็น เราก็จะได้ดู คนทำอาหารเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่มาชมก็ขอให้ได้รับความเพลิดเพลินและความสุขนะคะ Thank you so much for visiting my channel. See you next. Bye bye.